โอเค เราก็มาต่อเลยดีกว่านะครับผมก็เพิ่งอัด Double X เสร็จนั่นแหละเนาะครั้งนี้จะเป็นกันดั้มTurn A กับ Turn X ใช่ ในหนังเนี่ยคือ Turn A กับ Turn X ต่อสู้แล้วก็เจ๊งไปพร้อมกันใช่ป่ะเจ๊งไปพร้อมกัน ครั้งนี้ถ้าเป็นเกมอ่ะเอาแบบเดียวๆกันเลย จะเป็นยังไง เชียร์ Turn A อ่ะ <laughs> เพราะถ้าเอาจริงค่า status Turn A มันเหนือ พอๆกับ Turn X ก็แหละพอๆกัน แต่ว่าของ Turn A เนี่ยมันจะมีเรียกว่า Dark Story ซึ่งเรียกว่าเป็นโหมดสุดยอดของ Turn A แล้วกัน ไม่ได้โผล่ในหนังอ่ะเนาะเสียดายโหมดนี้จะโผล่ในนิยายกับเกมเท่านั้นนะครับผม ซึ่งเรียกว่า Turn A ในโหมดนี้น่าจะเก่งสุดแล้ว เหนือกว่า Turn A ตัวนี้ไม่เหนือกว่า Turn A ตัวนี้ อย่างว่านะพลังต่อสู้พลังอะไรพวกนี้ต้องยกให้พวก Turn A มันนะครับผมเหนือสุด เอาเนี่ย <laughs> Turn X เจอกัน ล่วง3 นัด
かわせるかなこれを。
เอายังไงเอายังไงเอายังไงไม่โดนโดนดิ เอ้ยจะเนี่ย Turn X เหนือดาบกว่าหรือเปล่าไม่ใช่นี่หว่าTurn A เหนือดาบกว่าแต่ Turn X เนี่ยน่าจะเก่งด้านปืนมากกว่าว่ากันอย่างเงี้ย สู้แบบไม่มีความโกงนะอันนี้เอาสเกลธรรมดาสู้กันอย่างเดียวอะไรเงี้ย
なめるな。
特攻娘、どういう意味よ。
ไม่โดน โดนไหมไม่โดนเนี่ย Turn A เก่งกว่าด้านระยะประชิด Turn X จะเก่งด้านระยะไกลมากกว่า มึงจะวิ่งเข้าไปทำเตี่ยอะไรนั่นน่ะ <laughs> เอ้าโดนล็อกเรียบร้อยล่วง ยังอุตส่าห์วิ่งเข้าใกล้เนาะ Turn X เอ๋ย
どいて。
ถ้ากูนี่กูปล่อยบิดใส่อย่างเดียวเลยเนี่ย <laughs> เฮ้ยสาว ยิงกันเนาะ เนี่ยฝั่ง Turn X กับปืนเต็มเลย Turn A มีอะไรเนี่ยมีลูกตุ้มมีปืนแค่นั้นแหละ ที่เหลือเป็นดาบล้วนๆโอ้ Turn A ชนะจริงๆในหนังมันต้องให้แบบสูสีด้วยเปล่าอะไรเงี้ย
今は
ทำไม่ตาย
この力を
ทำไม่ตาย <laughs> โดนสิมึง
今だ。
Turn X ใช้หรือเปล่าทำไม่ตายใช้ไหมไม่ใช้ยังไม่ใช้ยังไม่ใช้
こいつ。
เฮ้ยสอไม่ต้องทำให้ตายก็สู้ได้ เฮ้ยเหม่อกันอยู่หรือเปล่าเนี่ยอ๋อห่างกัน200เลือดห่างกัน200ไม่200ละ Turn A ใส่แหลกเลย400กับ900อ่ะ <laughs> โอ้โห
遅い。
โดนนัดหนึ่งโดน2นัด ห่างกันอยู่อีก200โดน
こいつ
<laughs> เนี่ยพอเข้าใกล้ปุ๊บ Turn X สู้ไม่ได้เลยอ่ะ ปืน
なめるな。
ไอ้สอง300กับ100 Turn X อย่าเข้าใกล้ถ้ามึงอยากชนะ <laughs> กูแนะนำเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
粗品
คนละร้อยคนละร้อยห่างคนละร้อย ใครโดนก่อนใครโดนก่อนใครโดนก่อนเฮ้ยยังยังยังได้อยู่ยังได้อยู่
当てる。
เอายังไงเนี่ย7กับ100เอาเฮ้ย Turn X ชนะ <laughs> ปืน
同じ人間じゃないですか。
เฮ้ยเมื่อกี้ Turn A 160 Turn X ยิงนัดเดียวดับเลย
オーバーホール
กระสุนน่าจะ200อ่ะ
しないといけませんね。
ค่าเลือดเมื่อกี้ Turn A แพ้ <laughs> พอไม่โกงมึงก็ไม่เก่งใช่ไหมเนี่ย Turn A <laughs> ไม่ได้เกลียด Turn A ชอบโดยเฉพาะ Dark Story อ่ะชอบมาก แต่แบบถ้ามึงไม่โกงมึงก็สู้ใครไม่ได้ใช่ไหมถ้าเอาอย่างเงี้ย <laughs> โอเค Turn A แพ้ไปนะครับผมแพ้ไปเฮ้ยแต่ Turn A ชนะ Double O ได้เนี่ยก็ถือว่าหรูเฮ้ยชนะหลายตัวเลยแต่มาแพ้ทางไอ้พวกใกล้เคียงกันนี่แหละมึง <laughs> ไอ้พวกเก่งพอๆกันเนี่ยแพ้บ่อยเนี่ยรู้สึก เจอพวกแพ้ปืนด้วยรู้สึกโอเคก็ไปเจอกันในคำขอต่อไปแล้วกันนะครับผม